อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ วันนี้ก้างก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ผลิตภัณฑ์นี้มีชื่อว่ากาแฟ M9 Coffee Plus สูตรผสมรังนกนะคะ จากบริษัท PR9 Corporation จำกัด กาแฟปรุงสำเร็จผสมรังนก M9 Coffee Plus สินค้าคุณภาพรางวัลเหรียญทองระดับโลก Monde Selection เราได้รับรางวัลเหรียญทอง Monde Selection นี้นะจากประเทศเบลเยียมนะคะ จากการประกวดสินค้าคุณภาพนะคะ ในปี 2019 สารสกัดจากรังนกนะคะ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ไม่ผสมน้ำตาลทราย ใช้ซูคราโลสเป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลเหมาะมากนะคะสำหรับ ผู้ที่ต้องการควบคุมความหวานนะคะ แล้วก็ควบคุมน้ำหนัก โดยเฉพาะสาวๆนะคะ ส่วนประกอบที่สำคัญของกาแฟรังนกสูตรนี้นะคะ ก็จะมีผงกาแฟอาราบิก้าสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็จะมีนมผง ใยอาหาร อินูลิน แอลอาร์จินิน รังนก แล้วสุดท้ายก็จะมีวิตามินอีนะที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกายให้แข็งแรงนะคะ กาแฟปรุงสำเร็จผสมรังนกตรา M9 Coffee Plus 1 กล่องมีทั้งหมด 12 ซองนะคะ แล้วก็ราคากล่องละ 390 บาทนะ หมายเลขอย.นะคะ ก็คือ 70-1-05556-2-0009 นะคะ ได้รับการ อนุมัติแล้วนะคะ จากองค์การอาหารและยานะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ ที่จะสั่งซื้อสินค้าก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้นะคะ กับก้างนะที่เบอร์โทรศัพท์ 644269 นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ สะดวกที่จะแอดไลน์มานะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ ID Line มา E58 นะคะ MAKEE58 นะคะ สินค้าดีมีคุณภาพนะคะ ของบริษัท Tier 9 Corporation จำกัด กาแฟรังนกนะคะ ตรา M9 Coffee Plus สามารถสั่งซื้อได้ทุกวันนะคะ สั่งซื้อได้ทุกวันแล้วนะคะ ทางเรามีบริการจัดส่งให้ถึงบ้านนะคะ มีทั้งแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็แบบโอนตังนะคะ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆสะดวกแบบไหน สามารถที่จะสอบถามได้นะคะ วันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะว่ากั้งจะนำเสนอสินค้าตัวไหนนะที่มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ